การทำบุญตักบาตรมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ความกตัญญู และจิตสาธารณะในหมู่นักเรียน 3. เสริมสร้างคุณธรรม และความดีแก่ผู้ถวายบาตร และพระภิกษุสามเณรผู้รับบิณฑบาต ในการตักบาตร ผู้เข้าร่วมควรปฏิบัติตนด้วยความสำรวม ดังนี้ 1. แต่งกายสุภาพ เรียบร้อย 2. ยืนรอพระสงฆ์ด้วยความสงบ ไม่ส่งเสียงรบกวน 3. เมื่อพระสงฆ์มาถึง ให้ประนมมือไหว้และถวายภัตตาหารอย่างสุภาพนอบน้อม
4. หลังถวายของแล้ว ควรพนมมือรับพรด้วยจิตใจที่สงบ กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันนี้ นอกจากจะเป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคี และการร่วมแรงร่วมใจกันของครอบครัวชาววิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ และให้โรงเรียนของเราก้าวหน้ามั่นคงสืบไป